สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ บิ๊กป๊อกชี้ ธรรมนัสเซ็นรับข้อเรียกร้องม็อบจะนะ ถ้าทำไม่ได้ให้รับผิดชอบเอง จากกรณีธรรมนัสนั่งประธานอนุกรรมการแก้ปัญหาม็อบจะนะ ยอมเปิดทางทำเนียบ หลังแกนนำทำ MOU ร่วมรัฐบาล พร้อมยกเลิกประชุมเปลี่ยนผังเมือง ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายประสาน หวังรัตนปราณี กรรมการช่วยรัฐมนตรีของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี พร้อมตัวแทนกลุ่มเครือข่ายจะนะรักถิ่น นำผลการหารือระหว่างตัวแทนรัฐบาล และตัวแทนเครือข่าย มาแจ้งให้กลุ่มเครือข่าย ที่ปักหลักฟังผลหารือบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ได้รับทราบบันทึกข้อตกลงในการแก้ปัญหาร่วมกัน ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า ตนได้รายงานให้พลเอกประวิตรรับทราบข้อเท็จจริงของปัญหาที่เกิดขึ้น และเห็นว่าควรแต่งตั้งอนุกรรมการขึ้นมาพิจารณาแก้ไขปัญหาร่วมกัน ระหว่างรัฐบาลและตัวแทนเครือข่าย โดยทำเป็นบันทึกข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งพลเอกประวิตรจะลงนามในคำสั่งดังกล่าว และจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีรับทราบถึงบันทึกข้อตกลงที่มีร่วมกันในวันที่ 15 ธันวาคมนี้ ด้านนายประสานกล่าวว่าสำหรับรายละเอียดบันทึกข้อตกลงที่ลงนามโดยร้อยเอกธรรมนัสและตัวแทนผู้ชุมนุมมีเนื้อหาสรุปว่า คือ 1. รัฐบาลต้องมีมติยกเลิกมติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับการดำเนินโครงการเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตอำเภอจะนะทุกฉบับส่วนกรมโยธาธิการและผังเมืองยกเลิกการประชุมคณะกรรมการผังเมืองที่จะเปลี่ยนผังเมืองจากสีเขียวเป็นสีม่วงและเวทีประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่จะทำ4ฉบับในวันที่ 6 มกราคม 2564 ให้สั่งให้ยกเลิกเช่นกัน และ 2 จะมีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมา1ชุดโดยมีร้อยเอกธรรมนัสเป็นประธานขณะที่โครงสร้างจะมีทั้งตัวแทนภาคประชาชนนักวิชาการและหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องโดยไม่มีศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.เข้ามาเกี่ยวข้องและต้องจัดให้มีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในระดับยุทธศาสตร์หรือ SEA ว่ามีความจำเป็นต้องมีนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่กว่า 20,000 ไร่หรือไม่ โดยคำนึงถึงคนในพื้นที่เป็นหลัก ส่วนทุนเป็นปัจจัยรอง และต้องสร้างชุดข้อมูลที่มีคุณภาพ ขณะที่แกนนำระบุว่าการเจรจาในวันนี้ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองยืนยันยกเลิกการประชุมพิจารณาผังเมืองสีม่วงส่วนฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าได้ประสานว่าจะไม่มีการดำเนินคดีกับเครือข่ายที่มารวมตัวกันบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังแจ้งผลการหารือทางเครือข่ายพอใจและยอมเก็บเต็นท์ย้ายสัมภาระจากเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์มาปักหลักบริเวณถนนพระราม 5 ข้างศาลกรมหลวงชุมพรรอฟังมติครม.รับทราบผลการเจรจาในวันที่ 15 ธันวาคมนี้เพื่อเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์จากถนนพิษณุโลกให้สัญจรได้ตามปกติ ต่อมาเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายประสานหวังรัตนปราณี ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เดินทางมาแจ้งผลการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.กับชาวบ้านเครือข่ายจะนะรักถิ่น ที่ชุมนุมรอผลการประชุมตามข้อเรียกร้องว่าเบื้องต้นมีการรับหลักการและตั้งอนุกรรมการเพื่อติดตามการแก้ปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาซึ่งจะมีตัวแทนจากทุกภาคส่วนเข้ามาขับเคลื่อนและแก้ปัญหาซึ่งในการประชุมมีการสั่งชะลอการก่อสร้างจะนะเมืองใหม่เป็นนิคมและการทำ EIA ในวันที่ 6 มกราคม 64 ก็เลื่อนไปก่อนทำให้ขั้นตอนอื่นก็ต้องเลื่อนออกไปตามลำดับจากนั้นคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นก็จะประชุมกันก่อนที่จะลงพื้นที่ซึ่งคาดว่าจะมีการลงพื้นที่หลังปีใหม่ทั้งนี้ผลการประชุมดังกล่าวที่ออกมาทำให้ชาวบ้านอำเภอจะนะที่มาปักหลักชุมนุมพอใจต่อข้อเรียกร้องได้เก็บข้าวของเพื่อที่จะเดินทางกลับพื้นที่ทันทีอย่างไรก็ตามตัวแทนชาวบ้านได้ประกาศว่าถ้าหากไม่เป็นไปตามข้อตกลงก็จะมีการกลับขึ้นมาเรียกร้องอีกครั้งจะใหญ่กว่าเดิมระหว่างนี้จะเปิดโอกาสให้ทางรัฐบาลได้ทำงานก่อนพร้อมยอมรับว่าไม่ได้กังวลกับชาวบ้านอีกฝ่ายที่เห็นต่างแต่กลัวสิ่งที่นักการเมืองที่เสียประโยชน์ในพื้นที่พร้อมกับฝากสื่อมวลชนให้ไปตรวจสอบนักการเมืองที่ได้ผลประโยชน์จากโครงการดังกล่าวหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการจัดรถบัสไปส่งชาวจะนะถึงบ้านในจังหวัดสงขลาพร้อมกับเตรียมอาหารและน้ำดื่มให้ด้วย บิ๊กป๊อกเตือนธรรมนัสเซ็นรับข้อเรียกร้องม็อบจะนะถ้าทำไม่ได้ให้รับผิดชอบเองเจ้าตัวอ้างต้องรีบให้ยุติชุมนุมหวั่นม็อบคณะราษฎรร่วมวง รายงานข่าวจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.แจ้งว่าวาระที่หารือนานที่สุดคือการพิจารณาผลการหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาของกลุ่มจะนะรักถิ่นโดยก่อนที่ครม.จะมีมติรับทราบและมอบหมายให้คณะกรรมการแก้ไขปัญหาของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมที่มีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นประธานไปพิจารณารายละเอียดนั้นร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รายงานผลการเจรจากับกลุ่มจะนะรักถิ่นเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมพร้อมแนบเอกสารข้อเสนอที่มีลายเซ็นตัวเองกำกับอยู่ด้วยให้ที่ประชุมรับทราบ ซึ่งพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวเตือนร้อยเอกธรรมนัสที่ไปลงนามในเอกสารฉบับดังกล่าวว่าการไปลงนามในเอกสารเท่ากับยินยอมทำตามเอกสารนั้นทั้งหมดและควรแก้ไขคำสั่งในเอกสารเพื่อไม่ให้เป็นการผูกมัดครม.จนเกินไปหากไม่แก้ไขและทำตามข้อเรียกร้องไม่ได้คนเสนอต้องรับผิดชอบเองร้อยเอกธรรมนัสจึงชี้แจงว่าเหตุที่ต้องลงนามในเอกสารเพราะต้องการให้การชุมนุมยุติโดยเร็วเพราะทราบว่าคณะราษฎรจะเข้ามามีส่วนร่วมกับประเด็นนี้จึงต้องรีบ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและ Post Today อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ